สวัสดีครับบีกันครับจัดรอบบ่ายนะครับจัดส่งนะครับไม่ได้จัดจัดเต็มก็เมื่อเช้าจัดเต็ม sniper ก็คือทดแนะนำการประกอบแล้วท่านใดสนใจก็สั่งซื้อได้เป็นไม้แท้แต่ แรงครับแล้วแม่นเลยนะครับสุดยอดนะฮะก็รีบนะครับก็มีสินค้าน้อยมากครับก็อันนี้เดี๋ยวจัดส่งให้ลูกค้านะครับก็เป็น อาร์ สองเก้า ครับก็สองพันสองนะครับเนาะที่ชอบตัวปืนนะไม่มีแถมเลยนะฮะแต่พร้อมส่งฟรีนะครับผมสวยงามมากนะครับนี่ก็ยิงนะฮะก็คือล็อกได้นะฮะนี่เห็นไหม นะครับเหมือนโค้นทั่วไปบีบหลังอ่อนไม่บีบก็ยิงไม่ได้บีบก็ยิงได้นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบยิงเลยนะครับผม ก็ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะฮะก็เป็นกล่องของอาร์มี่เนาะ แต่รู้สึกว่า เขาก็ทำมาตัวปืนก็ทำมาใช้ได้นะฮะก็มีคู่มือนะครับเนาะคือพอ ก็เป็นการแนะนำแบบเล่นให้ปลอดภัยครับมีจุกที่เสียบไว้นะครับ ก็มีอะไรนิดหน่อยฮะมีกันชื้นนะครับเดี๋ยวเราทดสอบนะฮะแล้วยิงนะฮะ ก็ไปจัดส่งให้นะครับผม ก็ไม่รีบนะครับแต่ก็อยากให้ลูกค้าได้สินค้าไวทุกทุกท่านนะ ก็สั่งซื้อได้นะครับเนี่ยลูกค้าก็ สนใจก็รุ่นไหนก็ทักมาถ้าเรามีแล้วก็บอก จะส่งให้ทันทีนะครับคือนะครับ เดี๋ยวกันนะฮะขออัดลูกกระสุนหน่อย นี่นะครับ โอเคเดี๋ยว ไปเติมแก๊สดูกันนะฮะ ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรฮะเติมแก๊ส ทดสอบไปได้นะครับผมครับ ครับ ออกดีมาก ไม่มีเสียงรั่วนะครับเติมเข้าดีฮะ ก็ ของอาร์มี่นี้ก็งานดีนะฮะถ้า ยังไงก็อะไรก็มีขายด้วยนะครับไม่ค่อยมีปัญหา ทดสอบยิงนะครับอ่าโอ้โหเข้าเราหายไปไหนไม่รู้เอายิงตรงข้างล่างกันแล้วกันครับ โอ้โหแรงมากครับ โอ้โหค้าสไลด์สุดยอดแดดร้อนครับ ก็สนใจรุ่นไหนก็ทักมานะครับสินค้าเราพร้อมส่งนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้าได้ทันทีครับก็ทักมานะครับก็ถูกใจก็สอบถามก่อนได้ครับช่วยแชร์ช่วยติดตามด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ